ระหว่างการเน้นจำนวนครั้งในการยกที่เยอะกับเน้นน้ำหนักเยอะๆแบบไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยสงสัยว่าเฮ้ยเราต้องยกจำนวนครั้งที่เยอะๆหรือเปล่าแบบเช่น 15-20 ครั้งหรือว่าเราควรจะเล่นแบบ 8-12 ครั้งกันแน่แต่บางคนทำไมเล่นแค่ 6 ทีหรือ 4 ทีก็กล้ามโตแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ายกเวทแบบไหนจะดีที่สุดนั่นเองครับผมการยกเวทนะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ endurance นะครับผมการเล่นแบบ endurance คือเล่นจำนวนครั้งที่เยอะแต่ใช้น้ำหนักในการเล่นเนี่ยที่น้อยนั่นเองครับผมการเล่นแบบ endurance นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการกล้ามใหญ่มากนะครับผมต้องการแค่กระชับกล้ามเนื้อต้องการหุ่นแบบนายแบบหรือนางแบบเท่านั้นเองครับ Hypertrophy นะครับคือการยก 8-12 ครั้งนะครับผมต่อ 1 เซตและพักระหว่างเซตนะครับ60 วิไม่เกิน 90 วินาทีนั่นเองครับผมการเล่นแบบ Hypertrophy แบบนี้นะครับจะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดนั่นเองครับผมก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้ออยากจะมีหุ่นแบบดีๆอยากจะเพิ่มกล้ามให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมแบบนี้จะเหมาะสมที่สุดนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมแนะนำว่าให้ยก 8-12 ครั้งต่อ 1 เซตนั่นเองครับผมและนอกเหนือจาก Hypertrophy นะครับก็ยังมีโปรแกรมอย่างอื่นอีกนะครับคือโปรแกรม Strength และโปรแกรม Power นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากโปรแกรม Strength กันก่อนนะครับ Strength เนี่ยคือการเล่น 4-6 ครั้งต่อ 1 เซตนั่นเองครับผมการเล่นแบบ Strength นะครับเราต้องพักระหว่างเซตอยู่ที่ 2-5 นาทีต่อ 1 เซตนะครับผมเพราะการเล่นแบบนี้นะครับเราต้องใช้พละกำลังมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าการเล่นจำนวนครั้งที่น้อยเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับการที่ใช้น้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับผมเราก็ต้องพักให้นานขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งการเล่นแบบ Strength เนี่ยก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมก็จะเป็นหนึ่งในการฝึกที่ค่อนข้างดีนะครับผมการเล่นโปรแกรมแบบ Strength แบบนี้นะครับก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่อยากที่จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมและแบบสุดท้ายนะครับคือ power นั่นเองครับผมการฝึกแบบ power นะครับคือยก 1-2 ครั้งนั่นเองครับผมและพักระหว่างเซตนะครับอยู่ที่ 2-5 นาทีไม่เกินนี้นะครับผมการเล่นแบบนี้นะครับเราก็จะสังเกตได้ง่ายๆว่าก็จะเห็นตามการยกน้ำหนักแบบคนยกน้ำหนักแบบทั่วๆไปอย่างเช่นแบบนักยกน้ำหนักนั่นเองครับผมแบบนั้นน่ะที่เขายกน้ำหนักแบบทีนึง clean and jerk ปึ้งทีนึงแล้วเขาพักแบบนั้นนะครับเราเลยต้องใช้พละกำลังมากและเราก็ต้องพักนะครับผมให้เยอะขึ้นเพื่อ recovery ร่างกายนะครับผมและพละกำลังเนี่ยกลับคืนมานั่นเองครับการเล่นโปรแกรมแบบ power นะครับก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่อยากที่จะเพิ่มพละกำลังนั่นเองครับผมสรุปนะครับแต่ละรูปแบบการฝึกนะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับผมอยู่ที่เป้าหมายว่าคุณต้องการหุ่นแบบไหนหรือเป้าหมายเป็นแบบไหนนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับต้องการจะกระชับกล้ามเนื้อลีนๆแบบไม่ต้องการใหญ่มากนะครับแบบนายแบบหุ่นนางแบบอะไรแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ยกน้ำหนักนะครับน้อยๆแล้วเล่นจำนวนครั้งเนี่ยที่เยอะๆนั่นเองครับผมคือโปรแกรมแบบ endurance นั่นเองครับคือ 15-20 ครั้งนะครับแต่ 15-20 ครั้งเนี่ยคุณจะต้องหมดแรงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ยกน้ำหนักนะครับให้หนักขึ้นเล่น 8-12 ครั้งต่อ 1 เซตแต่ว่าต้องหมดแรงเช่นกันครับแต่ที่สำคัญนะครับจะต้องโฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แนะนำว่าให้ยกน้ำหนักให้หนักๆเลยนะครับ แต่คุณจะต้องเล่นให้อยู่จำนวนครั้งอยู่ที่ 4-6 ครั้งนะครับ แต่คุณต้องหมดแรงเช่นกันนั่นเองครับ แบบสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเพิ่มแรงหรือพละกำลัง แนะนำว่าให้ยกเวทแบบหนักมากๆเลยครับ แบบ 1 ครั้งถึง 2 ครั้งแล้วหมดแรงเช่นกันครับ ทุกคนก็เห็นเลยนะครับว่าการยกเวทแบบทุกรูปแบบนะครับมีข้อดีแตกต่างกันนั่นเองครับ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับหรืออยากปรึกษาเราเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับผมสามารถปรึกษาเราได้ที่ Line @fitdesignfitness นั่นเองครับผมและสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง fitdesign ของเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ทำคลิปอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ